สวัสดีค่ะ พบกับ Excellent Center วิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม โดยครูปิยะวรรณ เตชะศิรินุกูล สาขาอาหารและโภชนาการ วันนี้เมนูของเรานะคะ เป็นเมนูต้มข่าไก่ย่างค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นหางกะทินะคะ หัวกะทิค่ะ แล้วก็ไก่นะคะ ที่เราหมักไว้แล้ว ต่อมาจะเป็นเครื่องปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรสจะมีน้ำตาลปี๊บ เกลือ น้ำมะนาว น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลาค่ะ ต่อมานะคะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีตะไคร้ เห็ดฟาง ข่าอ่อนนะคะ แล้วก็เป็นมะเขือเทศนะคะ ใบมะกรูด พริกนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ผักชีไทยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะซอยนะคะค่ะ ข่าของเรานะคะ เราจะเลือกข่าอ่อนนะคะ แล้วเราก็จะซอยเป็นแผ่นบางๆนะคะ เพื่อว่าเวลาที่เรารับประทานนะคะ มันจะช่วยให้เราสามารถเคี้ยวได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับเห็ดฟางนะคะ เห็ดฟางของเรานะคะ ถ้ามันชิ้นใหญ่เกินไปนะคะ เราก็จะผ่าครึ่งค่ะ สำหรับตะไคร้นะคะ ตะไคร้เราจะหั่นท่อนแล้วก็นำไปทุบนะคะ อันนี้คุณครูทุบมาแล้วนะคะ ต่อมาเป็นใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดของเรานะคะ จะฉีกนะคะ เพื่อเอาแกนกลางออกนะคะ การฉีกของเรานะคะ จะทำให้เกิดกลิ่นหอมนะคะ ของใบมะกรูดนะคะ ต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นพริกนะคะ พริกขี้หนูนะคะ เราจะบุบนะคะ พอให้มันแหลกนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ เราจะมาเริ่มการย่างไก่ก่อนนะคะ ก็คือเราจะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ให้น้ำมันร้อนทั่วกระทะนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำไก่นะคะที่เราหมักไว้นะคะมาย่างนะคะ โดยที่ไก่ของเรานะคะ เราจะดำด้านหนังลงก่อนนะคะ พอด้านหนังของเรานะคะ เริ่มสุกนะคะ เราก็พลิกด้านก่อนนะคะ ค่ะย่างต่อนะคะ จนไก่สุกทั่วทั้งชิ้นนะคะ ค่ะ ไก่ของเรานะคะ ก็สุกเหลืองสีน่ารับประทานแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตักพักใส่จานไว้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มปรุงน้ำต้มข่าไก่นะคะ โดยที่เริ่มจากหางกะทิค่ะ รอจนกะทิของเราเริ่มเดือดนะคะ แล้วเราก็จะใส่เริ่มจากตะไคร้นะคะ แล้วก็ข่านะคะ แล้วก็พริกนะคะที่เราบุกไว้ พอเราใส่ สมุนไพรของเราลงไปแล้วนะคะ มันก็จะมีกลิ่นหอมนะคะมากขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสค่ะ เริ่มจากเกลือนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำปลาค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ พอเริ่มเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่เห็ดฟางค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ แล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดค่ะ รอจนเห็ดของเราสุกนะคะ สาเหตุที่เราจะใส่น้ำมะนาวสุดท้ายนะคะ เพื่อว่าเราจะไม่ให้มันขมนะคะ จากนั้นพอเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่เป็นหัวกะทินะคะ สำหรับต้มข่าไก่ของเรานะคะ เราจะซอยข่าให้บางนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราจะรับประทานกับน้ำซุปนะคะ เราก็จะได้เคี้ยวเนื้อข่าของเราไปด้วยนะคะ จากนั้นนะคะรอจนเดือด ใส่ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ผักชีนะคะ จากนั้นนะคะก่อนที่เราจะปิดไฟนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ พอต้มข่าไก่ของเราเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปเสิร์ฟคู่กับไก่ย่างที่เราได้ย่างไว้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ ค่ะ เราก็มาเริ่มจัดจานกันเลยนะคะ โดยที่เราจะวางไก่ย่างไว้นะคะ แล้วเราก็จะราดน้ำต้มข่านะคะ ลงไป จากนั้นนะคะ เราจะตกแต่งด้วยน้ำมันน้ำพริกเผานะคะ วางด้วยผักชีลาวนะคะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูต้มข่าไก่ย่างนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อยากให้ทุกคนลองไปทำทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ